แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวถนนลอยฟ้าเมืองแพร่ สสวรวัจน์ให้ทีมงานลงพื้นที่เก็บข้อมูลเพื่อเริ่มลงมือ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรรณี แสงสัน เลขานุการนายวรวัจน์เอื้ออภิญญกุล พร้อมทีมงานนายเสรีทรงศักดิ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ นายรณรัตน์ศิริมากร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน พร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน นางสาวปุญญพร ประดับสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ ได้เดินทางออกสำรวจพื้นที่จริง เพื่อนำข้อมูลเข้าร่วมประชุมกับนายวรวัจน์เพื่อจะเริ่มดำเนินการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเมืองแพร่ บนถนนลอยฟ้าหลังพระธาตุช่อแฮ ภูพญาพ่อ และลำห้วยแม่ก๋อน โดยคณะทั้งหมดเริ่มการสำรวจน้ำตกเชิงทอง เพื่อดูความเป็นไปได้ในการปรับปรุงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ให้สวยงาม ทันสมัย ให้รองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ จากนั้นเดินทางไปบ้านนาตองหมู่ที่เก้า ตำบลป่าแดง อำเภอเมืองแพร่ จากนั้นได้เดินทางไปที่ภูพญาพ่อเพื่อดูพื้นที่จริง ซึ่งระหว่างทางได้แวะดูจุดที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้แวะมาชมดงต้นเมเปิ้ลและต้นเฟิร์นยักษ์ใหญ่แห่งป่าดึกดำบรรพ์ซึ่งจะสามารถเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายรูปเช็คอินได้ หลังการสำรวจพื้นที่จริงเบื้องต้นการดำเนินงานขั้นแรกจะเริ่มด้วยการทำป้ายบอกทาง ซึ่งจะมีนักออกแบบจะร่วมกันทำงานกับนายช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ทำการออกแบบติดตั้งและงานต่อไปคือการสร้างทางเดินไปน้ำตกเชิงทอง โดยเฉพาะราวกันตกระหว่างทางเดินเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว นอกจากนั้นคงจะเป็นการออกแบบจุดชมวิวกางเต็นท์ซึ่งข้อมูลทั้งหมดทีมงานจะได้นำไปเสนอให้นายวรวัจน์เพื่อประสานการดำเนินงานต่อไปค่ะ
ในเมืองอะค่ะ
อ๋อ
เนี่ยบอกให้น้องเขาว่างบพัฒนาเที่ยวนี้เนี่ยให้กันส่วนหนึ่งมาทำถนน
นะถ้าเป็นสิ่งปลูกสร้างนะแต่ถ้าไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างแบบงานอีเวนต์แบบ
ค่ะ
เนี่ยจัดงานในอย่างบุปผาชาติอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยไม่ต้องขออนุญาตกรมเลย
อ่า
อันนี้เป็นการปรับปรุง
แต่งยังไง
แต่เอ่อแต่งยังไงให้มัน กว้างขึ้นเนี่ยก็ต้องคุยกับทาง ไล่แต่นี่เลยเนี่ยจริงๆไม่หมดเลย ครับ อ่ะน้ำมีอยู่แล้วครับแล้วก็จัดเป็นแผงลงมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาเป็นเชิงทองน้อย
ทั้งมีที่นั่ง
อ่า
มีทางลงเป็น
เดี๋ยวขอฉากตรงนี้เอาตรงลานน้ำตกนี่
เป็นปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ะเดี๋ยวลงไป
นี่
ผ่อน
อ๋อที่นี่ก็มีสัญญาณ
แต่งแต่งซ้ายของน้อง
น้องถ่ายตอนขึ้นไปบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกเชิงเงิน
ไป
ฮะจะเอาตรงโน้นเหรอ ไปมาได้
โอ้ยนี่ครับ
มาแล้วค่ะเมื่อกี้ ในห้องแล้วก็ ห้วยมุ่งใช่ไหมคะหัวหน้าคะ
แล้วก็แล้วก็ดอยผาหมอก
แล้วก็ดอยผาหมอกนะคะหัวหน้าคะตรงนี้คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นแหล่ง
แล้วก็น้ำตกห้วยมุ่นแล้วก็ ท้ายคือดอยผาหมอกจะไปไหม
มีไหมคะหัวหน้า โอ้โหอยากไปมากเลยตอน
ตอนนี้ยังไปไม่สะดวกนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ่าแต่เราทีมงานล้านนา
ค่ะ
ให้กันที่ทางลงไปไม่ถึงเลย
ก็มีแหล่งถ่ายรูปนะคะแต่หัวหน้าบอกว่าแต่ละชั้นมีชื่อว่าอะไรบ้างก็สำคัญก็คือแหล่งทางเดินนั่นเองนะคะค่ะก็ แล้วต่อไปในอนาคตคิดว่า
ที่ลานนะ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้เหลือมันออกไปยัง
สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ ห้าก็ได้ที่ไม่เชื่อ
พี่ต้อยรอหน่อย ไปด้วยไปด้วย
เอ่อผู้ว่า ผมไม่แน่ใจใช่
ครับผม
อืม
ตัดไม้ทำลายป่า
อันนี้ก็คือสันเขานี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
เนี่ยเนี่ยนะครับจังหวัดแพร่อยู่นี่คุณอยู่นี่ น่านอยู่นี่ ตรงนี้คือต่างจังหวัด อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้เป็นทางที่ โอเคละประมาณนี้แหละ
สูงที่จะ
เพราะว่าภูที่ว่ามันก็จะใกล้ๆกันแล้ว ถือว่าเป็นที่เราถนนเข้าถึงเนาะ ที่ที่ถือว่าคนแพร่
คนเดียวคือคนดู
ขยะก็เห็นมีมีอยู่บนที่ถังขยะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
เนี่ยสวยนะต้นไม้น่ะสวย
ต้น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 หัวตะเคียนนี่แหละ เราเราอุตส่าห์ไม่พูดนะเราเสียง
เย่
เป็นท่าได้ครับ
เปลี่ยนท่าใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวลักถ่ายลักเอาลักเอา
นี้นะครับ อ่า
แล้วก็กินข้าวเสร็จไปแวะดูเฟิร์น
แวะดู
เดี๋ยว
เย็นอ่ะตรงนี้อากาศดี
เฟิร์น
เราต้องหาแฟนชื่อใบเฟิร์น
เออไกล
วิดีโอนะพี่
ใหญ่มากเลยค่ะใบเฟิร์นยักษ์
ได้เดี๋ยวขอเดียวนะขอเดียวก่อนตรงนี้
เดี๋ยว
ไม่ไม่เหมือนที่อยู่บนบนไอ้นี่นะไม่เหมือนที่อยู่บนไหลลงมาไม่ใช่นะ
หัวหน้าถ่ายให้พี่แป๋วหน่อยโอ้ยโทษ ขอบคุณมากพี่บัวเอาก่อน
เนี่ยต้นนี้ผมกำชับต้องกำชับมากเลย